แมนยูอัพค่าเหนื่อยแรชฟอร์ดแต่เดเคอาต้องเสียสละ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมรู้ทันทางฟุตบอลอีกเช่นเคย ใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มาคัสแรชฟอร์ดเตรียมที่จะเป็นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดประจำสโมสรขณะเดียวกัน หากดาบิดเดเคอาเลือกจะอยู่ปีศาจแดงต่อ ก็อาจจะต้องเผชิญกับการรับค่าจ้างที่น้อยลง มาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษถูกคาดว่าจะอยู่โยงกับปีศาจแดงต่อไปอีกนาน โดยทางเอริกเทนฮากนายใหญ่เรดเดวิลมั่นใจว่าแรชฟอร์ดจะจดปากกาต่อสัญญากับทีมออกไปตามรายงานข่าวจากเดลี่มิลสื่อเจ้าเดิมระบุเพิ่มอีกว่าเทนฮากไม่เต็มใจที่จะเก็บดาบิดเดเคอานายดันเซนิตต่อไป และกำลังมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาทดแทน แต่หาก เดเคอาเลือกจะอยู่ต่ออาจทำให้ค่าเหนื่อยที่เคยได้รับเหลือน้อยลงกว่าเดิม ขณะที่เดอะซันสื่อกีฬาเมืองผู้ดีบอกต่อว่ายูไนเต็ดพร้อมจะประเคนค่าเหนื่อยให้แรชฟอร์ดเป็นตัวเลขระดับเดียวกันกับที่ เดเคอาเคยได้รับนั่นก็คือ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือราวๆ สิบหกจุดหก ล้านบาท แต่เป็นฝ่าย เดเคอาที่จะได้รับค่าเหนื่อยน้อยลงเหลือ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือราวๆ แปดจุดแปด ล้านบาทแทนแรชฟอร์ด ซึ่งหมายความว่านายด่านกระทิงดุจะได้รับค่าเหนื่อยที่น้อยลงกว่าเดิม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือราวๆ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารวงการฟุตบอลอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท พี เอฟ บี หนึ่งเก้าเก้า แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ